เอาละครับมาดู ผมเป็นคนที่ถนัดรอก หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายหมายถึงตีมือขวาหมุนมือซ้ายนะครับ แต่ทีเนี้ย มาซ้อมครับวันนี้คือเอารอกข้างขวามาตี ไอ้เรื่องตีไม่ต้องกลัวว่าเราใช้มือขวาตี ตียังไงก็ได้นะ แต่ <coughs> หมุนเนี่ยหมุนยังไงให้กลมนะเล่นปลายังไงไม่ให้หลุดนะ ก็ ฝึกอยู่สักระยะหนึ่งครับตอนแรกคือหมุนไม่กลม นะแล้วก็เกเกกังๆเวลาปลากัด ทำอะไรไม่ถูกนะเพราะมือเราไม่ชิน นะ ทีนี้ ปลาช่อนยังไม่เคยได้ครับเพราะว่าเพิ่งตีได้ไม่กี่วัน นะ การส่งเหยื่ออะไรก็เริ่มเนียนแล้วครับ ได้ปลากระสูบสามตัวครับตั้งแต่เล่นมือขวา นะครับ เริ่มจะติดใจรอกมือขวาแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ รอกมือขวา เทพๆราคาถูกกว่ารอกหมุนซ้ายในรุ่นเดียวกันนะ สมมติตัวนี้นะครับข้างขวาจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะ แต่พอเป็นหมุนซ้ายปุ๊บเนี่ย สามพันห้าร้อย ต้องมีนะครับ อาจจะแพงกว่ากัน ระหว่างหมุนซ้ายกับหมุนขวาเนี่ยราคาต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ